สวัสดีครับ FC IZE Used Car สำหรับใครหารถยนต์ใช้งานในราคาที่ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์จะเอาเป็นรถใช้งานหลัก เอาเป็นรถสำรอง หรือใช้เป็นรถคันแรก ซื้อให้ลูกหลานหัดขับ ก็แนะนำนะครับผม คันนี้นะครับ แบรนด์จาก Chevrolet รถยนต์สัญชาติอเมริกันในราคาที่ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับผมไม่ต้องกังวลนะครับสำหรับเรื่องอะไหล่นะครับผมเพราะรถรุ่นนี้คนยังนิยมใช้งานเป็นจำนวนมากนะครับในเมืองไทยนะครับอะไหล่มีมากมายนะครับกองพะเนินเทินทึกเลยนะครับทั้งเก่าญี่ปุ่นเก่าไทยนะครับผมอะไหล่ใน Lazada อะไหล่เทียบอะไหล่แท้มีให้ท่านเลือกสรรอย่างมากมาย และปัจจุบันรถราคาถูกแล้วนะครับ ซึ่งอะไหล่จะแพงไปเป็นไปไม่ได้นะครับผมอะไหล่บางคันจะแพงกว่ารถยนต์ก็เป็นไปไม่ได้นะครับในการซ่อมบำรุงแต่ละครั้งถูกแน่นอนนะครับผมคันนี้คือ Chevrolet OPTRA ปี 2008 มือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับผมเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานใช้น้ำมันล้วนนะครับผมไม่ติดแก๊สแอร์เย็นฉ่ำนะฮะช่วงล่างโอเคนะครับผม สีเป็นสีเทาแมคคาลิกเดิมจากโรงงานสีสันโดยรวมประมาณ 70-80% นะครับมีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยมีแดดเลียบ้างเล็กน้อยในบางชิ้นแต่โดยรวมยังเงาฉ่ำทั้งคันนะครับผมเป็นรถที่แข็งมากเลยนะครับผมนี่นะฮะและเหมาะกับการใช้งานนะครับราคาไม่แพงนะครับผมซื้อไว้พาลูกพาหลานเที่ยวเสาร์อาทิตย์นะครับช่วงปิดเทอมแบบนี้พาไปดูหมูด้งหมูเด้งก็สบายนะครับพาไปกินก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งก็อร่อยนะฮะนี่นะฮะได้เป็นดิสเบรก4ล้อภายในเป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานระบบไฟฟ้าทั้งคันปรับข้างไฟฟ้าแอร์แบ็กที่พวงมาลัยแอร์แบ็กฝั่งคนข้างๆและคันนี้วิ่งมาแค่ 240,000 กว่ากิโลนะครับได้มาจากลูกค้าแบบนี้เลยนะครับ 240,000 กว่ากิโลนะครับ คันนี้จะมีตำหนิก็ตรงเบาะคนขับนะครับอาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับมี รอยชำรุดของหนัง ที่เบาะคนขับนะครับเอาไปซ่อมบำรุงเปลี่ยนชิ้นหนังก็หลักร้อยบาทนะครับผมเราไม่ได้เก็บงานใดๆให้ทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าเป็นรถราคาแค่หลักหมื่นบาทไม่แพงนะครับเป็นรถเทิร์นของที่ร้านนะฮะลูกค้านำมาเทิร์นนะครับเราจึง ขายให้ในราคาไม่แพงนะครับผมด้านหลังกว้างขวางนั่งสบายนะครับผมนี่นะฮะเบาะหลังแทบจะไม่มีคนนั่งเลยนะครับสภาพหนังยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับโดยรวมไม่น่าเกลียดนะครับผมมองว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับดีกว่าการขับขี่รถญี่ปุ่นในบางยี่ห้ออีกนะครับผมเพราะว่าเทคโนโลยีหรือว่าการเกาะถนนเขาค่อนข้างโอเคเลยนะครับด้านหลังก็กว้างขวางใส่ของได้เยอะนะครับผมด้านหลังกว้างขวางใส่ของได้เยอะนะครับผม รถรุ่นนี้เป็นรถที่อึดถึกทนเหมือนกันนะครับแม้จะเป็นเชฟโรเลตนะครับไม่จุกจิกนะครับช่างที่ไหนก็สามารถซ่อมได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีระบบอะไรมากมายนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็น mechanic นะครับ ช่างทั่วไปนะครับอู่ทั่วไปสามารถซ่อมได้เลยนะครับสำหรับใครที่หาใช้งานนะครับแม้จะอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลๆก็สามารถหาอะไหล่ได้นะครับผมตามเชียงรายตามอำเภอรองที่ไม่ใช่เมืองหลักที่ผมเห็นนะครับตามแม่สายเงี้ย คนก็ใช้นิยมใช้เป็นจำนวนมากนะครับเพราะว่าด้วยรูปลักษณ์ของมันที่ปีค่อนข้างใหม่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งราคามันไม่แพงนะครับผมคันนี้ยางเป็นยางปี 22 จากฮันกุ๊กทั้ง 4 เส้นยางสามารถใช้งานได้อีกหลายหมื่นโลนะครับผมหรือหลายปีนะครับเอาไปสามารถใช้งานได้เลยนะครับยังไม่ต้องเปลี่ยนยางนะฮะ มีกุญแจเดิมๆเป็นรีโมทมาจากโรงงานด้วยนะฮะนี่นะฮะ สวยงามจริงๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องและฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ รถคันนี้ผมขายให้ตามสภาพผมไม่ได้เก็บงานใดๆให้ทั้งสิ้นเพียงแค่ล้างสีดูดฝุ่นให้เท่านั้นนะครับผมคันนี้ภาษี68มีประกันชั้น3ถึงปี68ให้ด้วยนะครับผมมีประกันชั้น3ถึงปี68ให้ด้วยนะครับประมาณเดือนมิถุนายนนะฮะเอาไปใช้งานอีกยาวๆสบายๆเลยนะครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านผมไม่ได้ล้างนะครับมีเศษดินเศษฝุ่นเศษไคลตามการใช้งานทั่วไปไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มเห็นแบบนี้แห้งๆแบบนี้เลยนะฮะฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะครับตัวรถสวยนะครับไม่มีการชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำแน่นอนนะครับโดยรวมเอาไปพร้อมใช้งานนะฮะช่วงล่างยังโอเคแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนครับผม นี่นะฮะ ภายในกว้างขวางนั่งสบายนะครับ เชฟโรเลตรุ่นนี้เป็นรถขนาดกลางเครื่อง 1.6 นะครับก็เปรียบเทียบกับรถญี่ปุ่นก็อย่าง Toyota Altis นะฮะนี่นะฮะ ขับขี่ดีนะครับผม ใครอยากเอาไปใช้งานนะครับคันนี้มีวิทยุของ JVC มาให้ด้วยสามารถเล่น USB เล่น MP3 เล่นแผ่น CD ได้ด้วยนะครับผมนี่นะฮะ ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 นะครับกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีเหมือนเคยต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์นะครับผมบางคนกังวลเรื่องค่าซ่อมบางคนกังวลเรื่องอะไหล่นะครับผมบอกเลยนะครับคุณใช้มันคุณรู้จักมันแล้วชีวิตคุณจะมีความสุขนะครับเพราะว่าอะไหล่ก็ไม่แพงนะครับค่าซ่อมก็ไม่แพงที่ไหนก็ซ่อมได้แล้วก็เป็นรถที่ขับดีอีกหนึ่งรุ่นเลยก็ว่าได้นะครับ นี่นะฮะ ใครที่อยากได้นะครับตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2ดีกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนนะครับ ถูกกว่าทอง2บาทแน่นอนนะฮะ ถูกกว่าทอง2บาทแน่นอนนะครับผม นี่นะฮะขับขี่โอเคเลยนะครับไว้พาคุณลูกคุณหลานขับไปเที่ยวขับไปส่งไปโรงเรียนให้คนเฒ่าคนแก่ขับไปหาหมอขับไปทำบุญไหว้พระ สบายๆให้แม่บ้านขับขี่ไปจ่ายตลาดเข้าเซเว่นสบายๆนะครับดีกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์ไปก็ได้หลายคนฝนตกไม่เปียกเวลาโดนอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆก็ไม่เจ็บนะครับผมนี่นะฮะรถขับขี่ดีจริงๆนะครับผมขับให้ดูนะครับปล่อยมือให้ดูนะครับจะขึ้นสะพานแบบนี้นะฮะ โอเคนะครับถ้ารถศูนย์เสริญมันไม่ดีนะครับหรือว่ารถมันโดนอุบัติเหตุหนักมาป่านนี้มันฉลับไปแล้วแล้วก็โยนสะพานเมื่อกี้คนหลังก็ไม่เวียนหัวนะครับไม่ได้โยนตึ้ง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 นะครับรถมันช่วงล่างโอเคเลยนะฮะขับขี่ดีจริงๆเอาไปก็พร้อมใช้งานได้เลยฝากกันไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยใครหารถยนต์ราคาเบาๆใช้งานก็คันนี้ก็เหมาะสมนะครับร้านเราคัดพิเศษมาให้แล้วนะครับอยากได้รีบจับรีบจองนะครับผมเอาไปใช้งานได้เลยนะครับไม่อายใครแน่นอนนะครับดีกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนขอบคุณครับ